สวัสดีครับ รอบนี้จะพาไปดอยหมากพริกครับ พี่เสือครับ ไปดอยไหนบ้างครับวันนี้
วันนี้ไปดอยหมากพริกกัน
เอ้ยหมากพริกแล้วก็อะไรนะพี่
แล้วก็ เดลโพครับ
เดลโพแล้วก็อีกคืนหนึ่ง
ลงมาเลยปอเฮอ
เลอเปอเฮอ
ครับ
โอ้ไม่ไปได้ไหมเลอเปอเฮอเนี่ย
ก็ไม่ไปก็ได้ครับแต่ว่ามันต้องถามผู้นำอ่ะพี่ดูพอดี
แล้วก็ แล้วก็มานอนนี้ใช่ไหม
คือสุดท้ายมันนอนดอยวิจา
โอเคครับนี่ครับใครจะไปติดต่อพี่เสือได้นะครับเบอร์อะไรนะพี่
ศูนย์เก้าสองเก้าสองเจ็ดห้าเจ็ดสองสี่ครับ
โทรมาไม่รับนะครับ <laughs> ไม่ต้องโทรมา <laughs> โทรมาครับโทรมาเดี๋ยวแกโทรกลับเองบางทีแกอยู่บนเขาครับ นี่ครับดอยวีจ๋าคืนนี้ครับ วันสุดท้ายมานอนนี่แล้วก็ ก็ลงนี่เลยนะพี่ลงมา ลงมาบ้านแกเลยครับนู่นบ้านแกหลังนู้น อันนี้บ้าน พ่อตา
พ่อครับ
เอาบ้านพ่ออันนี้บ้านแม่ยาย
มันแม่เหมือนกันนะมันพ่อแม่ด้วย
เอาพ่อแม่เหรอเอาคิดว่าพ่อเมีย โอเคครับแก้ไขข่าวครับ
เก็บน้ำมาดิ
ก็คือว่า
<laughs>
เดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำจากเนี่ยไปไปทำกับข้าวมื้อเย็นกับมื้อเช้าใช่ไหมครับ
ครับครับแค่นี้
และพอตอนเช้าเนี่ย เราจะมีน้ำอีกทีก็ต่อเมื่อเราลงไปข้างล่าง
โอ้ตีนดอยแค่ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงวันนี้เราจำได้มั้ยเราเคยไปพัก ที่ลงทางโลกอ่ะ
ทางรก
เออที่เราถึงนั่นมันจะมีแหล่งน้ำ
แล้ว แล้วแคมป์ตรงไหนครับพอลงถึงตรงนั้นแล้วแคมป์ไปตรงไหน
ไม่ไม่ต้องแคมป์เราเดินต่อไปถึงใกล้หมู่บ้านเลย
เหรอ
ใช่
ไปหมู่บ้าน
หมู่บ้านมันจะหมู่บ้านมันจะมีแท้งน้ำใหญ่แล้วมีน้ำอาบน้ำได้สบายเลยนะ
อ๋อแล้วไปคืนนอนไหนครับคืนสองทางนั้นนะ
คืนสอนอนที่ในแท้งเขาได้
ฮะ
ที่แท้งน้ำเขาอ่ะ
แทงน้ำหมู่บ้าน
ใกล้ๆหมู่บ้านหัวหมู่บ้านไง
โอเค หมู่บ้านอะไรครับพี่พอดี
มาให้ผมฝาด
อมฝาด
แล้ววันที่สองวันที่สามไปนอนดอยเลือสเลปอเฮอเลย
เลอเปอเฮอนะ
ที่สวยๆนะ
เลอเปอเฮอผมไปสองรอบแล้วผมไม่อยากไปเลยจริงๆ
หรือว่าแต่ไปเส้นนั้นมันทึบแบบมันมีแต่ป่าอย่างเดียวอะตรงเส้นที่ว่าเดินยังไงอันนี้น้ำเยอะแถวนั้นนะ
เอาไปเอาลงไป
อ่ะเดี๋ยวลองถามทีมงานก่อนแต่มันมันสามารถเลี้ยวออกได้ใช่ไหม
แล้วแต่ ไปแล้วก็ลงหัวหน้าแม่ฮ่องสอนแล้วขึ้นดอยวิจาวันเดียวเท่านั้น
ครับถ้าถ้าวิจายังไม่เคยไปอันเนี้ยยังไม่เคยไป
ก็ใช่ที่ว่า
แต่ไอ้ไอ้เลอเปอเฮอไปสองรอบแล้วประเด็นมันแหละ
ก็ไม่รู้นะคนนี้ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ยังไม่ไปอ่ะ
มีมีแต่น้อยนะ
ไอ้ไอ้นี่ไปแล้วแต่ไอ้สองคนนี้ไอ้นี่ก็ไปแล้วมั้ง
อ๋อ
ที่ของที่จะฝากไว้ในบ้าน
เกือบจะหมดเลยไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดก่อนค่อยคิดกัน
เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วแต่ถ้าเกิดผมจะเปลี่ยนที่ทางถ้าไม่ได้ไปอำเภอโป่งฝาดถ้าถ้าไปที่ว่าไอ อีเส้นนะเส้นกลางนะ
เส้นกลางผ่านผ่านเขาชื่อเรียกเรียกอะไรครับ
ไอเดลโพบ้านบ้านเก่าบ้านร้างเก่าไง
เรือละโพเออนั่นอันนั้นคืนไหน
ก็ระหว่างไอเลปอเฮอร์กับตรงกลางนั่นแหละ
นั่นก็ได้นอนอันนั้นก็ได้มีน้ำไหม
มีมีทุกน้ำเยอะมีห้วยเยอะ
ยกเว้นคืนนี้
อะไรนะ
นู่นรถมานู่นยกเว้นคืนนี้ใช่ไหมครับ
คืนนี้ไม่มีอาบน้ำแล้ว
ฮะ
ไม่มีท่านมีฝนมาก็ลองน้ำเลยเอา
ไม่มีฝนไม่ตกผมดูพยากรณ์มาแล้ว
ไม่ตกก็ดีแล้ว น้ำไม่จำเป็นหรอกคือมันอากาศเย็น
จำเป็นนี่ต้องหุงข้าว
หุงข้าวมีแล้วน้ำเราจะแบกช่วยกันแบกไปในมันพอ
ไม่ช่วยดิพี่แบกเองผมช่วยทำไมอ่ะ
เมื่อเมื่อก่อนมันไอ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 เสือว่าไงพี่พอดีแบบนำทางไปผมแบกของก็สี่สามสิบสามห้ากิโลอะ
เอาได้ตังค์มากกว่าเพื่อนก็ต้องแบกมากกว่าเพื่อนดิ
เกือบจะตาย ผมขึ้นดอยที่
เอาเปรียบดิ
บ้านบ้านผมใช่ไหม
รอบนี้ก็เป็นผู้นำพี่เขาไม่แบกของ
ไปแบกแบกแกแบกแกแบก
แบกแต่ว่า มันไม่ขาผมไม่ค่อยดีเลยในรอบนี้นะ
เออ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ นั่งรถประมาณไกลครับผมสามชั่วโมงได้แหละ ค่ารถเท่าไหร่นะสามพันห้า นี่มาม่าระวัง กรอบ
พี่เอาครึ่งกิโลนะ
กับข้าวมาซื้อที่ตลาดสายหยุดก็ได้นะครับผม เยอะ หมูก็มีนะครับหมู วายวายพริกแล้ว อันนี้นี่ดูนี่ดูนี่ ไกลมาก นู่นครับ ไม่เห็นเว้ย ถ้าแกไม่เห็นอีก แต่พอเก็บโทรศัพท์ปุ๊บเห็นทันที ชีวิตจะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรู้ได้แหละรู้แน่รู้แน่ เห็นแน่นอน เอาหมากพริกหาย เอา ว่าง โอเคยกเลิก นู่นครับปุยหลวงครับ ดอยปุยหลวง
ยอดที่เราไปใช่ไหม
หมากพริกครับ นี่ครับหมากพริกหมากพริกครับ อันนั้นไหนซาดูโจ
ใช่แหลมๆนั่นแหละพี่
นี่นี่นี่ซาดูโจครับ นี่แถวนี้แหละแถวนี้แหละ อันนี้ก็หมากพริกครับผมแต่วันนี้มาขึ้นหมากพริก นี่ครับแหลมแหลมครับเซดูโจครับ เซดูโจเซดูโจ นะครับแหลมแหลมนะครับนั่นแหละนั่นแหละแหลมแหลมนะนี่นี่นี่แหลมแหลมนี่เซดูโจ
เมื่อเมื่อไปปีนอยู่กลางจำได้ไหมตอนที่ถ่ายรูป
ไม่เห็นสักที นี่เห็นแน่นอนนี่แหลมๆครับเซนโจครับ นี่ครับ นู่นครับเซนโจครับนู่นหมากพริกครับนู่นครับ เออ
ระวังฟันไปเฉาะอย่างเดียว เฉาะแล้วหักเลยพี่ไปตั้งแถวแล้วกับสแตนเลส
สแตนเลสไปใช่ไหม
ครับ ไม่จะคิดว่าจะต้องมาทำหมากพริกเนี่ย
เดินไปดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องมาส่งกัน
บ่ายสามสี่สิบสองครับผม นี่ครับทางขึ้นศาลเจ้า ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่ได้มานานแล้วเห็นคนนำทางบอก เดี๋ยวรอดูครับ ครับเดี๋ยวต้องไปปีนตรงนั้นครับ ตอนนี้ห้าโมง จากลงรถเดินมาตรงนี้ชั่วโมงหนึ่งพักด้วยนะ อ๋อนี่ครับศาลเจ้าครับคิดว่าไม่ผ่านแล้วตอนแรก นี่ครับศาลเจ้า
ฝั่งนู้นมืดเลย กลัวมันจะ เดินมาทางนี้
โน่น ปีนตรงนั้นครับแล้วก็เดินตามสันไปปุ๊บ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  หมากพริกครับ เดี๋ยววันนี้ ขึ้นไปนอนข้างบนครับผม นี่ไปทางนี้ข้างข้างศาลเจ้า ขึ้นไปปุ๊บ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  สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าครับเริ่มเดิน ครับนู่นเดี๋ยวขึ้นหมากพริก เจอแคมป์ตีนดอยครับ ก็ไม่รู้ใครนะเขาก็ทิ้งขยะกันอย่างเงี้ยที่ดูดิเนี่ยอืม ชาวบ้านเหรอหรือยังไง จะทิ้งกันไว้ นี่ครับเดี๋ยวขึ้นนี่ปุ๊บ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 แล้วก็ลงแล้วขึ้นไปหมักพริก
นี่นะเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
นี่ครับที่เอาขยะมาทิ้งกันไว้ด้วยไอ้พวกเดินป่าเนี่ย
ไม่เกี่ยวพี่พอดีนะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้พวกเดินป่าเนี่ยนะไม้เนี่ย
จริงๆแล้วเราโตเนี่ยนะ
อันนี้ผมมาเผาให้นะครับไม่เกี่ยวกับผมนะเนี่ย
เฮ้ยมาเร็ว
เนี่ยทิ้งไว้เนี่ย เนี่ย แต่ว่าของชาวบ้านก็ไม่ใช่หรอก ชาวบ้านไม่กินโซจูหรอกครับเนี่ยเห็นไหม ขวดไม่ได้เผาแค่นั้นเองมันแตก นี่ครับ ตะกี้ลงมาจากนู่น ปุ๊บนี่มาเผาขยะตรงนั้น ขยะไม่รู้ของใครครับทิ้งกันไว้ นี่ขึ้นต่อ นู่นครับข้างหลังแคมป์แคมป์สันเจ้าเนี่ยตรงนั้นแหละ แล้วขึ้นมาลงมานี่ ที่เผาขยะแล้วขึ้นมานี่ครับ อู้น ใกล้ถึงแล้วครับเดี๋ยวรอดูสองฤดูก่อน เดี๋ยวเดินปุ๊บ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 
นนมาดิสองฤดูอะ
บ่ายสองสี่สิบห้าครับ แต่เดี๋ยวจะรอให้เป็นผาสองฤดูก่อน สี่โมงห้าสิบครับถึงแล้วครับ หมากพริก เนี่ยแคมป์กลางตรงนี้ครับ นู่นครับเสาอากาศนู่นนะหมู่บ้านไมโครเวฟมงเดี๋ยวขยาย เห็นหรือเปล่าไม่รู้อ๋อเห็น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 ไหมครับเสานั่นน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสาสองอันนั่นน่ะ ไมโครเวฟ หมู่บ้านไมโครเวฟ นี่เราขึ้นมานี้ ตรงนั้นคือศาลเจ้า ขึ้นมาปุ๊บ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  นี่ครับ
มาโดยเขียว
อันนี้ดอยเขียวใช่ไหมครับ
โดยเขียวครับ
ไอ้ที่ หน้าหักเนี่ย
ใช่
ดอยเขียวนู่นจิ้งจ้อง
นู่น
ไอ้ที่ไอ้ที่ปลายเมฆดำๆใช่ไหมเงาเมฆดำๆถูกไหม
ใช่ใช่แล้วแถวๆนั้นครับ
ที่แหลมๆนะ
ใช่
อ๋อสองพันสองแล้วครับความสูงอ่ะ
ใช่ถึงวันนี้
อ๋อนี่ครับนี่ครับดอยจิ้งจ้องสองพันสองนะครับเดี๋ยวไปดูสิ จริงหรือเปล่า
ลองไปดูครับ
เอาแล้วใครจะนำอ่ะ
คนในคนในพื้นที่ก็มี
อ๋อเอาพี่พอดีไม่นำอ่ะไม่ไปไม่ถูกอ่ะ
รู้พี่ไปกับฝรั่งรู้แต่ว่าพี่ไม่
หลงหรือเปล่า
ไม่ลง
ไม่หลงเหรอ
พี่เดินหมดแล้วแถวนั้นอ่ะเดินเดิน
เออ เอาตรงไหนที่ไม่เคยเดินดีกว่า
<laughs> แถวแถวชายแดนไม่ไป
เอาเอาชายแดนทางนี้เหรอ
ใช่
เอาผมคิดว่าทางนี้พม่านะ
พม่าฝั่งนู้น
ทางนู้นอ่ะฝั่งนี้อะไรเนี่ย
เมืองปลายเชียงใหม่
ไอเนี้ยไอ
ไม่เจน
ไอไมโครเวฟเนี่ยเชียงใหม่ใช่ไหม
ผมไปแถวขุนยวม
ขุนยวมเหรอ
ใช่
อะไรเชียงใหม่อยู่ทางไหนทางนั้น
นี่
อ๋อ
มองเห็นไอ้ถนนไหมแหลมแหลมนะเป็นจริงนะ
อันใหญ่นั้นสูงอันนั้นสองพันเท่าไหร่สองพันสองพันแปดอินทนนท์
สองพันห้าร้อยหก
ฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ
นั่นอินทนนท์ครับสองพันห้าร้อยสิบแล้วถัดมาจิ้งจ้องนี่สองพันสอง
ใช่
อืม
สูงสุด ยอดดอยหมากพริกครับ
ไหนนะไอ้หมู่ไอ้สามหมื่นอันไหนนะพี่
ได้สามหมื่นนู่น
ไหน
ตรงตรงเห็น
ตรงเมฆขาวๆใช่ไหม
ไม่ใช่ตรงในสุดท้ายเนี่ย
เมฆขาวๆใช่ไหม
ใช่ที่ตรง
เอ้าอินทนนท์นี่เหรอ
เมฆ เห็นนู่น
ในสามหมื่นอ่ะ
ตรงตรงกลางที่มีมีเมฆสามก้อนนี่ ตรงตรงกลาง
เอาก็ข้างอินทนนท์นี่ใช่ไหม
ถนนนู่น
อ๋ออินทนนท์นู้นเหรอ
ใช่
เอาโอ้ชี้ผิดอะสิเนี่ย
สามหมื่น
อ๋อที่มีเลขสามก้อนนี่คือสามหมื่นใช่ไหม
ใช่
นี่อันนี้ใช่พี่พี่ไปดูนี่ นี่ใช่ไหม
โอ้แล้วตรงนั้นแหละ
แล้วอินทนนท์คืออันนี้ใช่ไหม
ใช่โอ้กล้องชัด
อินทนนท์อันตัด
ดอยเขียว มีหลายหลายหลายยอดเลย
อันนี้อันนี้ดอยเขียวไหนจิ้งจ้องนะ
ใช่
ไหนจิ้งจ้องจิ้งจ้องแหลมๆนั่นใช่ไหม
อันตรงนั้นผา ใช่มันมันมีหลายหลายหลาย
สองพันสองใช่ไหม
กิโลนะนะกิโลไหมช่องช่อง ช่องต่ำ
อ๋อกิวลมโอเค
เราจะเดินข้ามปังเมืองปลาย
ปลายเป็นปลาย ไปแล้ว
อันนั้นเป็นผาหลวงที่เป็นมีหน้าผาเยอะเนี่ย
ผาหลวง
แล้วก็ข้ามผาหลวงแล้วก็ข้ามไปดอยดอยเขียว
ดอยเขียวอ๋อ
ตรงนี้สวยนะลึกลับ
นี่ครับหน้าผาเยอะครับ
มีหน้าผาและสวย
หน้าผาเยอะข้ามมาดอยเขียวนี้
ถ้ำผีแมน
นี่ดอยเขียว เอากี่โมงเนี่ย
สามสอง สามสอง
สิบแปดหกโมงห้านาทีครับพระอาทิตย์ตกแล้ว
สามสองหนึ่ง เชฟ ก่อนไหม ให้เขา เก็บภาพสวย หลับ เด็กสองร้อยไม่ค่อยสวยนะ
เก้าโมงครึ่งครับ ออกเดินครับผม
เหมือนไม่มีแรงเลยติดกาแฟ ฉันอยากกินกาแฟ ไปแล้ว
อันนี้เขาหมูป่าหมูต้นอันตรายมาก
รังหมูป่าครับ อ่ะ
พุ่งจากนั้นแล้วขาดสองท่อนนะ
อืม
ตาย
รังหมูป่าครับ
ทันทีเลยครับ ไม่ต้องไปยุ่งเขา เดี๋ยวให้เจนพักผ่อนนอนหลับสบาย
นี่ รังน้อง
บ้านหมากพริกครับ
บ้านรีซอร์
เอา ตกลงรีซอร์หรือหมากพริก
หมากพริกก็ที่ที่อยู่เลยจะเป็นชนเผ่ารีซอร์
อ๋อชนเผ่ารีซอร์ แต่หมู่บ้านอะไรอ่ะ
ก็ใบหมากพริกบ้านหมาก หมากพริกนั่นแหละ มูเซอร์เมื่อก่อนแม่มันอยู่ก่อนนะ
ครับ
รีซอร์มาไล่มันแมวหนีเขาอยู่
นะ
รีซอร์นี่โหดร้ายนะที่ใส่มันดี
นะ
แต่อีพวกค้ายา
อ๋อเนี่ยนะ
ใช่
ผ่านผ่านมายิงตรงนี้เหรอครับปีไหนเนี่ย
จำไม่ได้เมื่อประมาณสามสิบปีแล้วอ่ะ
สามสิบปีอ่ะ ยิงใครยิงมงอ่ะ
รีซอร์ครับ
ยิงอะ
รีซอร์
เอาเหรอ
รีซอร์เหลือแค่มันเหลือแต่คนที่ดีๆอ่ะคน อยู่เยอะไม่ได้เขาไม่ให้อยู่เฉพาะคนที่ประวัติดีอ่ะ
อืม
ประวัติชั่วหนี ไปหมด
อืม
ฆ่าทิ้งหมด
ฆ่าทิ้งเลยเหรอ
เป็นหมู่บ้านสีอะไรเพราะว่าหมู่บ้านที่มีปัญหาอะไรสีอะไรสีชมพูหรือสีอะไรนะ สีแดง
สีเหลือง เหรอ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้าไม่กล้า
อืม
ทำอะไรเลย เดี๋ยวนี้แมวคุมเนี่ย
แมวคุม
แม้มันอยู่แบบไม่ให้มีปัญหาไงมันตอนเข้ามามีปัญหาเลย
อืม
ทหารมัน โจดมันตายไปเยอะเลย
ฝามุยครับ ฝามุยฝามุย ห้วยไม้ครับ วันนี้สี่โมงแล้วครับยังเดินไม่ถึงถนนเลย
กินได้มันต้องกินพี่
ไหนนะชื่ออะไรนะ
งูลายหัวลูกศร
ฮะ มันกินได้เลือดงูพี่เรียกรอบบีคน
ก็ แต่งู
หาหายากใช่ไหม
เออ
ครับ
ผมถ่ายด้วยปลาเฮ้ยมันระวังเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไม่โฟกัสเลย
ผมไม่กลัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องจับได้ผมจับได้
ไม่อาจารย์เนี่ย
หายากใช่ไหมมันหาในอะไรหัวอักษร
งูงูน่ารักไม่เคยเห็นนะ น่าจะพิษมหาศาลด้วย
นี่ตัวใหญ่คือสุดแล้วใช่ไหมหรือว่ามัน
พี่นี่มีพิษไหมนี่
น่าจะใหญ่กว่านี้อีก
เฮ้ยพี่เอาเนี่ย
ผมไม่ไม่ต้องถ่ายแล้วคือเข้าใจอยู่ครับ
อ่ะเป็นยังไงต่อพอไปหลงปุ๊บ
เพราะเออเมื่อก่อนมีต้นต้นพริกใช่ไหมอยู่
ครับ
ยอดดอยหมากพริกและพวกกะเหรี่ยงแล้ว
พริกป่าเนี่ยหรือพริกใครไปปลูก
มง ไม่มีธรรมชาติ
พริกป่า
ใช่
ครับ
แล้วไปเก็บมันให้เก็บมันเก็บเยอะไป
หนัก
เออแล้วกลับมาหลงหลงวนวนวนเนี่ย
ครับ
เออ สุดท้ายแล้ว ต้องไปคืนเขา
เอาพริกไปคืนอ่ะ
เหมือนแค่แหละ เออใช่
มาแล้ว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 
อันนั้นเรื่องจริงนะ ใช่
อย่างนี้อย่างนี้
ทำไมทำไมทำไมชื่อดอยหมากพริก
อย่างนี้พี่
ทุกวันเนี่ย
ไอ้พริกไอ้ต้นเตี้ยๆเนี่ยนะ
เออ
พริกป่า
ใช่
พี่อย่างนี้
เอออันนี้อันนี้
อ่าโอเคครับนี่คือประวัติ
มัน
อันนี้
ดอยหมากพริกครับ
เรียกร้องไม่ต้องเรียกร้องหัวใจพี่
แล้วก็มันมีมีมีปู่ผมนะ
ครับ
แกก็
เมื่อยเมื่อยสอนสอนสอนพี่แกว่าเก็บยังไง
ไปเอา ไปเอาหัวคิวหัวอะไรต้นไหนหัว
ยัง ยัง
คิวอะไร
ยัง
เป็นรากอะไร
ยัง
ไม่เข้าใจภาษาอะไรหัว
เออเอาดิ
อ่าอ่า
คิว
เออ
หลงอีก
ดึงอีกดึงอีก
แกเอาไปเยอะ
หลงอีก
ลงอีกแล้วก็ต้องมาคืนเขาอีกรอบ แล้วเชลเนี่ยตัวแสบ
สิบโมงสี่สิบห้าครับเดินกลับครับผม ไม่ไปแล้วครับไอ้ดอยอะไรนะวีจาพะโลโค
ต้องมาหาต้องมาทำไม
เกิดเหตุครับเขาพาหลงเมื่อวานเลยเสียเวลาครับผม เปลี่ยนไปเป็นนอนโฮมสเตย์ครับ เที่ยงครับ ถึงถนนแล้ว นี่ถ้าตามแผนการถ้าเกิดมาหมากพริกก็ให้รถมารับตรงนี้ครับ ไม่พักแล้วไปเลย นี่ครับทางนี้ก็เดินไปโรงเรียนไอ้ห้วยปมฝาดใช่ไหมฮะ มาพักโฮมสเตย์พี่เสือครับ <laughs> ดีครับไม่ได้ถ่ายที่แรกไว้อันนี้เละไปแล้ว นี่ห้องนอน ห้องน้ำ ติดคลองแล้วครับเดี๋ยวถ่ายคลองให้ดู เออ อาบน้ำได้
มาถึงระวังอาบน้ำกันดีกว่า